อัญญาบอนสีสวัสดีครับพบกับอัญญาบอนสีใน อี พี ไม้กระถาง ห้าจุดห้า นิ้วสำหรับวันนี้นำเสนอ หกสิบหก กระถางเช่นเคยก่อนการนำเสนอขออนุญาตชี้แจงเราจะส่งแบบแพ็คทั้งกระถางห่อด้วยกระดาษลังแพ็คลงกล่องกระดาษจะส่งพัสดุ อี เอ็ม เอส โดยไปรษณีย์ไทยค่าจะส่งเหมาๆ หนึ่งถึงสาม กระถางคิดที่ ห้าสิบ บาทรับสี่กระถางขึ้นไปจัดส่งให้ฟรีลูกค้าสามารถเลือกจากหลายๆ อี พี มารวมกันในการจัดส่งครั้งเดียวได้อัญญาบอนสีอยู่ที่อำเภอชุมแพจังหวัดขอนแก่นระยะเวลาในการจัดส่งภาคเหนือภาคกลางภาคตะวันออกภาคตะวันออกเฉียงเหนือใช้เวลา หนึ่งถึงสอง วันส่วนภาคใต้ใช้เวลา สองถึงสี่ วันขึ้นอยู่กับระยะทางอัญญาบอนสีมีบริการเก็บเงินปลายทางไว้ให้บริการไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มสำหรับกรณีเก็บเงินปลายทางขอชี้แจงเพิ่มเติมเนื่องจากอัญญาบอนสีเน้นจำหน่ายไม้ที่อยู่ในคลิปเนื่องจากเป็นไม้ฟอร์มโตแต่ละกระถางจะมีความแตกต่างกันจำนวนต้นจำนวนหน่อขนาดลำต้นความด่างความป้ายจำนวนใบและราคาไม่เท่ากันดังนั้นลูกค้าต้องจดจำ อี พี และหมายเลขกระถางที่ลูกค้าต้องการเพื่อให้ได้บอนสีสวยๆต้นที่อยู่ในคลิปด้านบนขวามือเป็นหมายเลข อี พี และวันที่ที่ทำการรับชมด้านล่างขวามือเป็นช่องทางในการติดต่อสื่อสารเป็นเบอร์โทรเบอร์โทรนี้สามารถแอดไลน์ได้หรือจะทำการโทรเข้ามาให้ทางอัญญาบอนสีแอดไลน์ให้ก็ได้เช่นกันสำหรับวันนี้เรามาเริ่มกันที่กระถางที่หนึ่งครับ เศรษฐีริมทองกระถางที่หนึ่งฟอร์มหนึ่งต้นในกระถางขัดสีมาแล้วเศรษฐีริมทองกระถางนี้ให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยสามสิบบาทครับเศรษฐีริมทองกระถางที่หนึ่งให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยสามสิบบาทฟอร์มหนึ่งต้นในกระถาง เศรษฐีริมทองกระถางที่สองฟอร์มหนึ่งต้นในกระถางเศรษฐีริมทองกระถางที่สองฟอร์มหนึ่งต้นในกระถาง เศรษฐีริมทองกระถางนี้ให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยยี่สิบบาทเศรษฐีริมทองกระถางที่สองให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยยี่สิบบาท เศรษฐีริมนาคกระถางที่หนึ่งฟอร์มสองต้นในกระถางเศรษฐีริมนาคกระถางที่หนึ่งฟอร์มสองต้นในกระถาง เศรษฐีริมนาคกระถางนี้ให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยยี่สิบบาทครับเศรษฐีริมนาคกระถางที่หนึ่งให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยยี่สิบบาทครับฟอร์มสองต้นในกระถาง เศรษฐีริมนาคกระถางที่สองฟอร์ม สองต้นในกระถางหนึ่งต้นโตกับหนึ่งต้นเล็กเศรษฐีริมนาคกระถางนี้ให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยยี่สิบบาทครับ เศรษฐีริมนาคกระถางที่สองกระถางนี้ให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยยี่สิบบาทครับฟอร์มสองต้นในกระถางฮกหลงขาวฟอร์มหนึ่งต้นในกระถางฮกหลงขาวฟอร์มหนึ่งต้นในกระถางฮกหลงขาวกระถางนี้ให้ไปที่ราคา หนึ่งร้อยสามสิบบาทครับฮกหลงขาวฟอร์มหนึ่งต้นในกระถางกระถางนี้ให้ไปที่ราคา หนึ่งร้อยสามสิบบาทครับ องคุลิมานกระถางที่หนึ่งฟอร์มสองต้นในกระถางองคุลิมานกระถางที่หนึ่งฟอร์มสองต้นในกระถาง องคุลิมานกระถางนี้ฟอร์มตัวโตให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยยี่สิบบาทครับองคุลิมานกระถางนี้ให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยยี่สิบบาทครับ องคุลิมานกระถางที่สองฟอร์มสองต้นในกระถางองคุลิมานกระถางที่สองฟอร์มสองต้นในกระถาง องคุลิมานกระถางนี้ให้ไปที่ราคา หนึ่งร้อยยี่สิบบาทครับองคุลิมานกระถางนี้ให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยยี่สิบบาทครับฟอร์มสองต้นในกระถาง ทรัพย์เศรษฐีกระถางที่หนึ่งฟอร์มสองต้นในกระถางทรัพย์เศรษฐีกระถางที่หนึ่งฟอร์มสองต้นในกระถางเริ่มกัดสีมาแล้วทรัพย์เศรษฐีกระถางนี้ให้ไปที่ราคา เก้าสิบบาทครับทรัพย์เศรษฐีกระถางที่หนึ่งให้ไปที่ราคาเก้าสิบบาทครับ ทรัพย์เศรษฐีกระถางที่สองฟอร์มสองต้นในกระถางทรัพย์เศรษฐีกระถางที่สองฟอร์มสวยๆฟอร์มสองต้นในกระถาง ทรัพย์เศรษฐีกระถางนี้ให้ไปที่ราคาเก้าสิบบาทครับทรัพย์เศรษฐีกระถางที่สองให้ไปที่ราคาเก้าสิบบาทครับ รอบปีกระถางที่หนึ่งฟอร์มสองต้นในกระถางรอบปีกระถางที่หนึ่งฟอร์มสองต้นในกระถาง รอบปีกระถางนี้ให้ไปที่ราคาแปดสิบบาทครับรอบปีกระถางที่หนึ่งให้ไปที่ราคาแปดสิบบาทฟอร์มสองต้นในกระถาง รอบปีกระถางที่สองฟอร์มสองต้นในกระถางกับหนึ่งหน่อ รอบปีกระถางที่สองฟอร์มสองต้นในกระถางรอบปีกระถางนี้ให้ไปที่ราคา เก้าสิบบาทครับรอบปีกระถางที่สองฟอร์มโตขึ้นมาให้ไปราคาเก้าสิบบาทครับ สีกาญจนาภิเษกฟอร์มสองต้นในกระถางสีกาญจนาภิเษกฟอร์มสองต้นในกระถางสีกาญจนาภิเษกกระถางนี้ให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยบาทครับ สีกาญจนาภิเษกกระถางนี้ให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยบาทครับ ทักก้นพระเกียรติฟอร์มสองต้นในกระถางทักก้นพระเกียรติฟอร์มสองต้นในกระถางทักก้นพระเกียรติกระถางนี้ให้ไปที่ราคาเก้าสิบบาทครับทักก้นพระเกียรติกระถางนี้ให้ไปที่ราคาเก้าสิบบาทครับฟอร์มสองต้นในกระถาง สาวโพธารามกระถางที่หนึ่งฟอร์มสองต้นในกระถาง สาวโพธารามกระถางที่หนึ่งฟอร์มสองต้นในกระถางสาวโพธารามกระถางนี้ให้ไปที่ราคาแปดสิบบาทครับ สาวโพธารามกระถางที่หนึ่งให้ไปที่ราคาแปดสิบบาทครับ สาวโพธารามกระถางที่สองฟอร์มสองต้นกับหนึ่งหน่อ หน่อเขาเพิ่งโผล่มาหนึ่งใบ สาวโพธารามกระถางที่สองฟอร์มสองต้นกับหนึ่งหน่อสาวโพธารามกระถางนี้ให้ไปที่ราคาเก้าสิบบาทครับ ฟอร์มใบดกๆกระถางนี้ให้ไปที่ราคาเก้าสิบบาทครับสาวโพธารามกระถางที่สอง พระอินทร์แปลงกายฟอร์มสองต้นในกระถางพระอินทร์แปลงกายฟอร์มสองต้นในกระถาง พระอินทร์แปลงกายกระถางนี้ให้ไปที่ราคาแปดสิบบาทครับ พระอินทร์แปลงกายกระถางนี้ให้ไปที่ราคาแปดสิบบาทครับ เพชรพันล้านฟอร์มกอฟอร์มสี่ต้นในกระถางเพชรพันล้านฟอร์มกอฟอร์มสี่ต้นในกระถาง เพชรพันล้านกระถางนี้ให้ไปที่ราคา หนึ่งร้อยบาทครับฟอร์มสี่ต้นในกระถางให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยบาทครับ เพชรพันล้าน ละอองทรายฟอร์มสองต้นในกระถาง ด่างสวยๆสีชมพูสวยๆ ละอองทรายฟอร์มสองต้นในกระถางละอองทรายกระถางนี้ให้ไปที่ราคา หนึ่งร้อยสิบบาทครับละอองทรายกระถางนี้ให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยสิบบาทครับฟอร์มสองต้น ในกระถาง มณีเมฆราฟอร์มสองต้นในกระถางมณีเมฆราฟอร์มสองต้นในกระถาง มณีเมฆรากระถางนี้ให้ไปที่ราคา ฟอร์มโตๆกระถางนี้ให้ไปที่ราคาเก้าสิบบาทครับมณีเมฆรากระถางนี้ให้ไปที่ราคาเก้าสิบบาทครับ วาสนาดีฟอร์มสองต้นในกระถาง วาสนาดีฟอร์มสองต้นในกระถาง หลอดใหม่มากัดสีสวยๆวาสนาดีกระถางนี้ให้ไปที่ราคา หนึ่งร้อยบาทครับวาสนาดีกระถางนี้ให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยบาทครับฟอร์มสองต้นในกระถาง เกิดจันกระถางที่หนึ่งฟอร์มสามต้นในกระถางเกิดจันเป็นฮกลงแผงใบหอก เกิดจันกระถางที่หนึ่งฟอร์ม สามต้นในกระถางเกิดจันกระถางนี้ให้ไปที่ราคา หนึ่งร้อยบาทครับเกิดจันกระถางนี้ให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยบาทครับฟอร์มสามต้นในกระถาง เกิดจันกระถางที่สองฟอร์มสี่ต้นในกระถางเกิดจันกระถางที่สองฟอร์มสี่ต้นในกระถางเกิดจันกระถางนี้ให้ไปที่ราคา หนึ่งร้อยสิบบาทครับเกิดจันกระถางที่สอง ฟอร์มสี่ต้นในกระถางกระถางนี้ให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยสิบบาทครับ กวักบัวทองฟอร์มสามต้นโตกับสี่หน่อกวักบัวทองฟอร์มสามต้นโตกับสี่หน่อ กวักบัวทองกระถางนี้ให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยยี่สิบบาทครับ กวักบัวทองกระถางนี้ให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยยี่สิบบาทครับฟอร์ม ฟอร์มสามต้นโตกับสี่หน่อ จอมทัพกระถางที่หนึ่งฟอร์มสองต้นในกระถางจอมทัพกระถางที่หนึ่งฟอร์มสองต้นในกระถางจอมทัพกระถางนี้ให้ไปที่ราคาเก้าสิบบาทครับจอมทัพกระถางนี้ให้ไปที่ราคาเก้าสิบบาทครับจอมทัพกระถางที่หนึ่ง จอมทัพกระถางที่สองฟอร์มสองต้นในกระถางจอมทัพกระถางที่สองฟอร์มสองต้นในกระถางจอมทัพกระถางนี้ให้ไปที่ราคา สองต้นกับหนึ่งหน่อกระถางนี้ให้ไปที่ราคา เก้าสิบบาทครับจอมทัพกระถางที่สองให้ไปที่ราคาเก้าสิบบาทครับ ม่านชมพูฟอร์มสองต้นในกระถางม่านชมพูฟอร์มสองต้นในกระถางม่านชมพูกระถางนี้ให้ไปที่ราคา แปดสิบบาทครับม่านชมพูกระถางนี้ให้ไปที่ราคาแปดสิบบาทครับฟอร์มสองต้นในกระถาง กวนอิมกระถางที่หนึ่งฟอร์มสองต้นกับหนึ่งหน่อกวนอิมกระถางที่หนึ่งฟอร์มสองต้นกับหนึ่งหน่อ กวนอิมกระถางนี้ให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยบาทครับกวนอิมกระถางนี้ให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยบาทครับฟอร์มสองต้นกับหนึ่งหน่อ กวนอิมกระถางที่สองฟอร์มสามต้นในกระถางกวนอิมกระถางที่สองฟอร์มสามต้นในกระถาง กวนอิมกระถางนี้ให้ไปที่ราคา หนึ่งร้อยสิบบาทครับกวนอิมกระถางนี้ให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยสิบบาทครับฟอร์มสามต้นในกระถาง ศิลาหุ้มทองฟอร์มหนึ่งต้นกับหนึ่งหน่อศิลาหุ้มทองฟอร์มหนึ่งต้นกับหนึ่งหน่อ หน่อเขา ต้นสูง หน่อเขาเป็นด่างฮับโทนส้มนะครับ มีสองใบแล้วก็หลอดใหม่กำลังแทงขึ้นมา ศิลาหุ้มทองกระถางนี้ให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยบาทครับศิลาหุ้มทองกระถางนี้ให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยบาทครับ มีป้ายเขียวด้วยแล้วก็ ฮับส้มด้วย เต่าเรียกทรัพย์วันนี้มีมาแบ่งสองกระถางเต่าเรียกทรัพย์กระถางที่หนึ่งฟอร์มหนึ่งต้นโตกับหนึ่งหน่อด้านล่าง เต่าเรียกทรัพย์เรียกเรียกเงินเรียกทองเต่าเรียกทรัพย์กระถางนี้ให้ไปที่ราคาแปดสิบบาทครับเต่าเรียกทรัพย์กระถางที่หนึ่ง เต่าเรียกทรัพย์กระถางที่สองฟอร์มหนึ่งต้นโตกับหนึ่งต้นเล็กเต่าเรียกทรัพย์กระถางที่สองฟอร์มหนึ่งต้นโตกับหนึ่งต้นเล็ก เต่าเรียกทรัพย์กระถางนี้ให้ไปที่ราคาเก้าสิบบาทครับเต่าเรียกทรัพย์กระถางที่สองให้ไปที่ราคาเก้าสิบบาทครับ พญาขอมดำวันนี้มีมาแบ่งสองกระถางพญาขอมดำกระถางที่หนึ่งฟอร์มหนึ่งต้นโต กับหนึ่งต้นเล็กด้านล่าง พญาขอมดำกระถางนี้ให้ไปที่ราคาเก้าสิบบาทครับพญาขอมดำกระถางที่หนึ่ง พญาขอมดำกระถางที่สองฟอร์มหนึ่งต้นโตในกระถาง พญาขอมดำฟอร์มหนึ่งต้นในกระถางเป็นฟอร์มโต พญาขอมดำกระถางนี้ให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยบาทครับพญาขอมดำฟอร์มหนึ่งต้นในกระถางกระถางนี้ให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยบาทครับ อุสามณีฟอร์มสามต้นในกระถางอุสามณีฟอร์มสามต้นในกระถางเริ่ม เริ่มกัดสีมาแล้วอุสามณีกระถางนี้ให้ไปที่ราคา หนึ่งร้อยสิบบาทครับอุสามณีฟอร์มสามต้นในกระถางกระถางนี้ให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยสิบบาทครับ ตะละแม่จันทากระถางที่หนึ่งฟอร์ม สี่ต้นกับหนึ่งหน่อในกระถาง ตะละแม่จันทากระถางที่หนึ่งฟอร์มสี่ต้นกับหนึ่งหน่อในกระถางตะละแม่จันทากระถางนี้ให้ไปที่ราคาเก้าสิบบาทครับ ตะละแม่จันทากระถางนี้ให้ไปที่ราคาเก้าสิบบาทครับ ตะละแม่จันทากระถางที่สอง ฟอร์มสี่ต้นในกระถาง กับหนึ่งหน่อเช่นกัน ตะละแม่จันทากระถางที่สองฟอร์มสี่ต้นกับหนึ่งหน่อกระถางนี้ให้ไปที่ราคาเก้าสิบบาทครับตะละแม่จันทากระถางที่สอง ให้ไปที่ราคาเก้าสิบบาทครับฟอร์มสี่ต้นกับหนึ่งหน่อ มณีนาคราชกระถางที่หนึ่งฟอร์ม หนึ่งต้นในกระถางด่างน้อยมณีนาคราชกระถางนี้ให้ไปที่ราคา หกสิบเก้าบาทครับมณีนาคราชกระถางที่หนึ่งให้ไปที่ราคาหกสิบเก้าบาทครับ มณีนาคราชกระถางที่สองฟอร์มหนึ่งต้นในกระถางด่างสวยๆมณีนาคราชกระถางนี้ให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยบาทครับ มณีนาคราชกระถางที่สองให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยบาทครับ เกษตรศาสตร์วันนี้มีมาแบ่งสองกระถางเกษตรศาสตร์กระถางที่หนึ่งฟอร์มสองต้นในกระถาง เกษตรศาสตร์กระถางนี้ให้ไปที่ราคา แปดสิบบาทครับเกษตรศาสตร์กระถางที่หนึ่งให้ไปที่ราคาแปดสิบบาทครับฟอร์มสองต้นในกระถาง เกษตรศาสตร์กระถางที่สองฟอร์มสองต้นในกระถางฟอร์มใบดกๆเกษตรศาสตร์กระถางที่สองฟอร์มสองต้นในกระถาง เกษตรศาสตร์กระถางนี้ให้ไปที่ราคาเก้าสิบบาทครับเกษตรศาสตร์กระถางที่สองให้ไปที่ราคาเก้าสิบบาทครับ ฟอร์มสองต้นในกระถาง ทรัพย์พนมฟอร์มหนึ่งต้นในกระถางกัดสีสวยๆทรัพย์พนมฟอร์มหนึ่งต้นในกระถางกัดสีสวยๆฟอร์มโต ทรัพย์พนมกระถางนี้ให้ไปที่ราคา หนึ่งร้อยสิบบาทครับทรัพย์พนมกระถางนี้ให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยสิบบาทครับ ท้าวพันตากระถางที่หนึ่งฟอร์มสองต้นในกระถางท้าวพันตากระถางที่หนึ่งฟอร์มสองต้นในกระถาง ท้าวพันตากระถางนี้ให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยบาทครับท้าวพันตากระถางที่หนึ่งให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยบาทครับฟอร์มสองต้นในกระถาง ท้าวพันตากระถางที่สองฟอร์มสองต้นในกระถางเช่นกันท้าวพันตากระถางที่สองฟอร์มสองต้นในกระถาง ท้าวพันตากระถางนี้ให้ไปที่ราคาเก้าสิบบาทครับท้าวพันตากระถางที่สองให้ไปที่ราคาเก้าสิบบาทครับ แม่ฟ้าหลวงฟอร์มสามต้นในกระถางแม่ฟ้าหลวงฟอร์มสามต้นในกระถาง แม่ฟ้าหลวงกระถางนี้ให้ไปที่ราคา หนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับแม่ฟ้าหลวงฟอร์มสามต้นในกระถางกระถางนี้ให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับ หญิงอนัญญาพนาวันกระถางที่หนึ่งฟอร์มสองต้นในกระถางองค์หญิงอนัญญาพนาวันกระถางที่หนึ่งฟอร์มสองต้นในกระถางกระถางนี้ให้ไปที่ราคาแปดสิบบาทครับ องค์หญิงอนัญญาพนาวันกระถางที่หนึ่งให้ไปที่ราคาแปดสิบบาทครับ องค์หญิงอนัญญาพนาวันกระถางที่สองฟอร์มสองต้นในกระถางองค์หญิงอนัญญาพนาวันกระถางที่สองฟอร์มสองต้นในกระถาง กระถางนี้ให้ไปที่ราคาแปดสิบบาทครับ องค์หญิงอนัญญาพนาวันกระถางที่สองให้ไปที่ราคาแปดสิบบาทครับ เศรษฐีขอนแก่นฟอร์มสามต้นในกระถางกับอีก หน่อโตกับหน่อเล็ก เศรษฐีขอนแก่นฟอร์มสามต้นกับสองหน่อหน่อโตกับหน่อเล็ก เศรษฐีขอนแก่นกระถางนี้ให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยบาทครับเศรษฐีขอนแก่นกระถางนี้ให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยบาทครับ ปีกหงกระถางที่หนึ่งฟอร์มสองต้นในกระถางปีกหงกระถางที่หนึ่งฟอร์มสองต้นในกระถาง ปีกหงกระถางนี้ให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยสิบบาทครับปีกหงกระถางที่หนึ่งให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยสิบบาทครับ ฟอร์มสองต้นในกระถาง ปีกหงกระถางที่สองฟอร์มสองต้นในกระถางฟอร์มใบดกๆปีกหงกระถางที่สองฟอร์มสองต้นในกระถาง ปีกหงกระถางนี้ให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยยี่สิบบาทครับปีกหงกระถางที่สองให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยยี่สิบบาทครับ มิตรไมตรีวันนี้มีมาแบ่งสองกระถางมิตรไมตรีกระถางที่หนึ่งกระถางนี้ให้ไปที่ราคาฟอร์มสองต้น มิตรไมตรีฟอร์มสองต้นในกระถางมิตรไมตรีกระถางนี้ให้ไปที่ราคา หนึ่งร้อยบาทครับมิตรไมตรีกระถางที่หนึ่งกระถางนี้ให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยบาทครับฟอร์มสองต้นในกระถาง มิตรไมตรีกระถางที่สองฟอร์มสองต้นในกระถางมิตรไมตรีกระถางที่สองฟอร์มสองต้นในกระถาง มิตรไมตรีกระถางนี้ให้ไปที่ราคาเก้าสิบบาทครับมิตรไมตรีกระถางที่สองให้ไปที่ราคาเก้าสิบบาทครับ เจ้าจักรพรรดิกระถางที่หนึ่งฟอร์มสองต้นในกระถาง หลอดใหม่เริ่มเปิดด่างมาแล้ว เจ้าจักรพรรดิกระถางที่หนึ่งกระถางนี้ให้ไปที่ราคาแปดสิบบาทครับเจ้าจักรพรรดิกระถางที่หนึ่งให้ไปที่ราคาแปดสิบบาทครับ ฟอร์มสองต้นในกระถางด่างน้อย เจ้าจักรพรรดิกระถางที่สองฟอร์มสองต้นในกระถางเจ้าจักรพรรดิกระถางที่สองฟอร์มสองต้นในกระถางเจ้าจักรพรรดิกระถางนี้ให้ไปที่ราคา หนึ่งร้อยบาทครับเจ้าจักรพรรดิกระถางที่สองกระถางนี้ให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยบาทครับฟอร์มใบ ดกแล้วก็ด่างสวย นารีสยามกระถางที่หนึ่งฟอร์มสองต้นในกระถางนารีสยามกระถางที่หนึ่งฟอร์มสองต้นในกระถาง นารีสยามกระถางนี้ให้ไปที่ราคา จัดโปรให้ที่ราคา หกสิบเก้าบาทครับนารีสยามกระถางที่หนึ่งจัดโปรให้ที่ราคาหกสิบเก้าบาทครับ นารีสยามกระถางที่สองฟอร์มสองต้นในกระถาง นารีสยามกระถางที่สองฟอร์มสองต้นในกระถาง กระถางนี้จัดโปรให้ที่ราคาหกสิบเก้าบาทเช่นกันครับนารีสยามกระถางที่สอง พรได้ไข่ฟอร์มสองต้นในกระถางพรได้ไข่ฟอร์มสองต้นในกระถาง พรได้ไข่ไม่ด่างกระถางนี้จัดโปรให้ที่ราคาหกสิบเก้าบาทครับพรได้ไข่ไม่ด่างกระถางนี้จัดโปรให้ที่ราคาหกสิบเก้าบาทครับ เพชรพระอุมาฟอร์มสามต้นในกระถางเพชรพระอุมาฟอร์มสามต้นในกระถางเพชรพระอุมากระถางนี้ให้ไปที่ราคา หนึ่งร้อยยี่สิบบาทครับฟอร์มสามต้นในกระถางกัดสีสวยๆกระถางนี้ให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยยี่สิบบาทครับ ฟอร์มโตๆนางสุชาดาฟอร์มสามต้นในกระถางป้ายสวยๆ นางสุชาดาฟอร์มสามต้นในกระถางป้ายสวยๆนางสุชาดากระถางนี้ให้ไปที่ราคา หนึ่งร้อยสิบบาทครับนางสุชาดากระถางนี้ให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยสิบบาทครับ ฟอร์มสามต้นในกระถาง บุรพาราชันกระถางที่หนึ่งฟอร์มหนึ่งต้นในกระถางบุรพาราชันกระถางที่หนึ่งฟอร์มหนึ่งต้นในกระถางกระถางนี้จัดโปรให้ที่ราคา ห้าสิบเก้าบาทครับบุรพาราชันกระถางที่หนึ่งจัดโปรให้ที่ราคาห้าสิบเก้าบาทครับ บุรพาราชันกระถางที่สองฟอร์ม หนึ่งต้นในกระถางบุรพาราชันกระถางที่สองฟอร์มหนึ่งต้นในกระถางกระถางนี้โตขึ้นมา พ่อค้าจัดโปรให้ที่ราคาหกสิบเก้าบาทครับกระถางที่สองจัดโปรให้ที่ราคาหกสิบเก้าบาทครับบุรพาราชัน ตอดใหม่ด่างสวยๆครับ ตะละแม่กุสุมาฟอร์มโตกระถางที่หนึ่งฟอร์มสามต้นในกระถางตะละแม่กุสุมา ฟอร์มโตกระถางที่หนึ่งฟอร์มสามต้นในกระถางตะละแม่กุสุมากระถางนี้ให้ไปที่ราคา หนึ่งร้อยสิบบาทครับตะละแม่กุสุมาฟอร์มโตกระถางนี้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยสิบบาทครับ ตะละแม่กุสุมากระถางที่สองเป็นตะละแม่กุสุมาฟอร์มโต ตะละแม่กุสุมากระถางที่สองกระถางนี้ฟอร์มสามต้นในกระถางกระถางนี้ให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยสิบบาทครับ ตะละแม่กุสุมากระถางที่สองให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยสิบบาทครับ พรหมพิมานกระถางที่หนึ่งฟอร์ม สองต้นในกระถางพรหมพิมานกระถางที่หนึ่งฟอร์มสองต้นในกระถาง พรหมพิมานกระถางนี้พ่อค้าจัดโปรให้ที่ราคาแปดสิบบาทครับพรหมพิมานกระถางที่หนึ่งจัดโปรให้ที่ราคาแปดสิบบาทครับ พรหมพิมานกระถางที่สองฟอร์มสองต้นในกระถางเช่นกันพรหมพิมานกระถางที่สองฟอร์มสองต้นในกระถาง พรหมพิมานกระถางนี้ให้ไปที่ราคา แปดสิบบาทเช่นกันครับพรหมพิมานกระถางที่สองให้ไปที่ราคาแปดสิบบาทครับฟอร์มสองต้นในกระถาง ลูกค้าท่านใดสนใจสั่งซื้อบอนสีติดต่อมาที่ ศูนย์ แปด เจ็ด หก หนึ่ง หนึ่ง ห้า หนึ่ง หก เก้า เป็นทั้งไลน์และเบอร์โทร สำหรับวันนี้ทางอัญญาบอนสีขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ